ก็จะพองนะคะ อันนี้ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะแตกใส่เรานะคะ เพราะว่าเริ่มจะนิ่งแล้วก็คือ ใส่หม้อค่ะ ใส่น้ำ ใส่เกลือลงไปนิดนะคะ ต้มค่ะ ประมาณ 10 นาทีเนาะ ต้มประมาณนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็เอามาหั่น ไปตากแดดเด้อค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือต้มแล้วก็คือไปตากแดดให้มันแห้ง จักแดดเดียว เราก็เอามาทอด แซ่บสุดๆ เลยบัดนี้ จ้ะ ขั้นตอนต่อไปเนาะ เราก็ต้องมาหั่น มาหั่น ถ้าว่าเราหั่นตอนที่เพิ่นยังดิบอยู่เนาะ มันหั่นยาก มันสิหยาบ เราไปต้มจัก 10 นาที เราก็เอามานั่งหั่นเนาะ วิธีทำแคบหมู หั่นพอดีคำเนาะจ้ะ แล้วแต่เฮา แล้วแต่เฮา ขั้นตอนต่อไปก็คือว่าหั่นแล้วก็เอาไปตากแดดเด้อจ้ะ ตากแดดแห้งหลาย แฮ่งแต่กรอบหลายเด้อจ้ะ เฮาตากเท่าใดก็ได้ แดดเดียวก็ได้ สองแดด สามแดดก็ว่าไป คันมันแห้ง ยิ่งแห้งหลาย ยิ่งสิกรอบหลายเด้อจ้ะ กรอบ เวลาเฮาไปทอด พี่วันก็สิหั่นเนี่ย แต่ว่ามันเป็นขนอยู่เนี่ย เฮาก็เอาออกให้เบิดเลยจ้ะ พอเฮาต้มน่ะ มันก็เอาออกง่ายเด้อจ้ะพี่น้อง เวลาเฮาต้มน่ะ ขนมันก็สิถอนง่ายเนาะ คันสมมุติว่าเฮา พี่วันสิเฮ็ดแบบติดมันเด้อจ้ะ สูตรนี้เฮ็ดขายได้เลยเด้อค่ะพี่น้อง เฮ็ดขายได้เลยค่ะ สูตรเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีตอนต่อไปเนาะค่ะ ขั้นตอนนี้มันยากอยู่ เวลาเฮาเฮ็ดแคบหมูอะยาก เฮาตากแดดแล้ว เฮาก็ค่อยเอามาทอดจั่งซี้นะ แล้วก็ความกรอบความหยังมันอยู่ที่เฮาตากนะคะ เวลาต้มเฮาก็ใส่เกลือลงไปจักหน่อย ต้มให้มันสุก เฮาค่อยมาหั่นเด้อจ้ะ ถ้าเฮาหั่นตอนดิบอะ หั่นยากแน่นอน เฮาต้องมาต้มก่อนแล้วค่อยมาจับหั่นเด้อค่ะ ก็ประมาณนี้เด้อจ้า หั่นประมาณนี้ หั่นพอดีคำของเฮาน่ะ จริงๆ คันได้แผ่นสวยๆ มา เฮาสิได้หั่นงามๆ เนาะ นี่เฮาก็ย้ายไปตากแดดเด้อจ้า เอาแบบว่า เนี่ย แบบนี้ นี่เฮาก็ไปตากแดดได้เลยเด้อจ้า ขั้นตอนทอดนะคะทุกคน ประมาณนี้ก็พอนะคะ ประมาณนี้ก็พอ ทอดเลยค่ะ น้ำมันให้ร้อน เทลงไปให้หมดเลยค่ะ เจียวเอาน้ำมันนะคะ เจียวเอาน้ำมันนะคะ เจียวเอาน้ำมัน นี่ค่ะ คนนะคะ คน ไฟก็ต้องอ่อนๆ นะคะ ต้องคนตลอดเลยนะคะ เวลาทอดอันนี้ต้องคนตลอด เดี๋ยวเขาจะแตกนะคะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เราก็ตักออกมา ผึ่งให้เย็น เราตักออกมานะคะ นี่ยังไม่เสร็จนะคะ เราตักออกมาผึ่งให้เย็น ขั้นตอนมันจะยากหน่อยนะคะ แต่ว่ามันจะอร่อย เราทำจะอร่อย น้ำมันก็จะได้ใช้ด้วยนะคะ นี่ยังไม่เสร็จนะคะ ยังไม่เสร็จ มันจะอร่อย เนี่ยค่ะ วิธีทอดขั้นตอนที่สองนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วก็เทลงไป เทลงไปนะคะ มันก็จะประมาณนี้ แล้วเราก็ทอดไปนะคะ พอน้ำมันร้อนแล้วมันก็จะพุขึ้นมา คนนะคะ ต้องคนนะคะ ณ ตอนนี้ต้องคนเพราะจะแตกตุ้มตั้มตุ้มตั้ม จะแตกนะคะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน <laughs> ไม่แตก ไม่แตกก็ค่อยต้องคนนะจ๊ะ คนไปเรื่อยๆเลย มันสิแตก ปิดแก๊สก่อน เฮาสิทอด เฮาสิทอดอีก อยากให้มันกรอบ เฮาก็เอาขึ้นมาก่อน นี่ค่ะ เขาจะแตก เขาจะกรอบ แตกให้กรอบ นี่ค่ะ